จะไปจำปาดงมันแตกไปแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับแตกไปเนื่องจากนะครับ มีบุคคลสองบุคคลซึ่งเป็นยูทูบเบอร์ใหม่นะครับที่อยู่บนหน้าจอก็คือลุงนงดอนเมืองนะครับกับ ท่านแปรมาแล้วท่านแปรมาแล้วนี่ก็เป็นยูทูบเบอร์เก่านะครับท่านผู้ชมคือสองท่านนะครับ ก็โอ้โห ดีใจมากๆเลยนะครับที่ได้ยินข่าวว่าเออเราจะได้มีตั๋ว รถนะครับ ไปที่จำปาดงก็คือสองคนเนี่ยบุคคลสองคนเนี่ยนะครับเนาะ เขาก็ติดตามเรื่องราวข่าวลุงพลแล้วก็นะครับ ติดตามลุงพลนะครับเป็น เอฟ ซี ลุงพลนะครับท่านผู้ชมแต่ว่านะครับพอได้ยินข่าวว่าเออเราได้มีโอกาสได้ไปหาลุงพลได้ไปถ่ายคลิปเพราะปกตินะครับสองคนนี้นะครับท่านผู้ชมเขาจะถ่ายคลิปกันไปตามท้องถนนคนนึงก็ซ่อมพัดลมนะครับอีกคนนึงก็ไอ้คนนึงซ่อมพัดลมนะครับเนาะอ่า มีคำถามอีกแล้วเชฟซาร่าเปลี่ยนชื่อช่องไปแล้วครับอ้าวจริงเหรอ เอาแล้วเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอบพระคุณมากมายนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปดูกันนะ จริงเหรอ เดี๋ยวกันนะ อย่าตัวผมเด้อนี่เนี่ยก็เรียกว่านักข่าวภาคสนามของผมนะครับเนาะ เดี๋ยวกันนะผมขออนุญาตนิดนึงนะครับท่านผู้ชม มันจะใส่วะอ่ามึงเอ้ย มันเปิดช่อง YouTube อยู่บ่ <laughs> ท่านเก่งมาก ชื่ออะไรนะเมื่อกี้เนี่ยพี่เวียใช่ไหมพี่เวียใช่ไหม อืม เปลี่ยนชื่อช่องไปแล้วเหรอเนี่ย ได้แล้ว เปลี่ยนชื่อช่องไปแล้วเออ เป็นช่อง โงกุล โอเคนะครับรับทราบโงกุล Channel นะครับเนาะ ครับก็ ขอบพระคุณมากมายนะครับถ้าไม่ได้ท่านเนี่ยนะผมก็บอกตรงผมไม่ได้ไปติดตามข่าวอะไรมากมายนะครับเนาะ เออ พิมพ์ชื่อเดิมก็ขึ้น สละพลังมดนะครับเขาบอกว่าทัวร์เขาน่ะนะครับเออ ไอ ประตูอ่ะ ประตูที่จะเปิดให้ผู้โดยสารขึ้นน่ะท่านผู้ชมนะครับถูกล็อกไว้ข้างในนะครับ ถูกล็อกไว้ข้างในแล้วคราวนี้นะครับก็ไม่สามารถพาผู้โดยสารนะครับเข้าไปอยู่ในรถทัวร์ได้นะครับคันนั้นจึงเปลี่ยนไปนะครับอันนี้ จริงเท็จแค่ไหนนะครับหากท่านใดคิดว่าจริงกดเลขสี่ครับขอนักข่าวภาคสนามของผมว่าเรื่องที่ผมเล่าไปเป็นเรื่องจริงแล้วผมจะได้เล่าต่อนะครับสวัสดีบับเบิ้ลบีนะครับเนาะเห็นแวบๆเข้ามาครับเนาะ สวัสดีพี่ธรรมะสอนใจด้วยนะครับผมเออ นะครับสวัสดีวีโบนะครับเนาะหากท่านใดท่านหนึ่งนะครับผมไม่ได้ ทักทายพิเศษนะครับเนาะพี่สุมนบอกว่าจริง อ้าวเงยอิสระทำไมคุณเอารถเก่าๆมาให้ผู้โดยสารเนี่ยฮะ ไม่ได้นะคุณ ปีนี้นะครับคุณจะไม่ได้ผู้โดยสารเยอะนะครับคุณล็อกเขาไว้ <laughs> ให้ผู้โดยสารเป็นยังไงเนี่ยนะครับ อย่าทำลายเดี๋ยว อย่าทำลายเดี๋ยวเป็นฤทธิ์ดวง ว่าเด็กฤทธิ์ดวงมันอยู่ดากคนได้ไม่น้อย ตายแล้วพี่ดุษฎีล้อมเล็กสวัสดีครับพี่ดุษฎีอย่างนั้นเหรอพี่ เอ็ก ไอ สวัสดีครับผม ประตูเสียก็ใช้ ช็อค ใช้ช็อคหมัด เอ่อหมัดเดียว <laughs> นะครับคนที่หลายๆคนนะครับอยากไปที่จำปาดงนะครับท่านผู้ชมเนาะก็คือไม่มีโอกาสที่ได้ไปท่านผู้ชมพอได้ทราบข่าวเขาก็ดีใจนะครับท่านผู้ชมนะครับเนาะแต่ว่านะครับความผิดก็อยู่อิสระนั่นแหละท่านผู้ชมที่เลือกรถนะครับที่แบบ ประตูมันเปิดไม่ได้นะครับก็ต้องนะครับคราวนี้นะครับท่านผู้ชมอิสระเขาก็ได้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนรถใหม่แล้วเป็นคันนี้รถคันใหม่ของเขานะครับเปิดปุ๊บคนสามารถเข้าไปได้นะครับเพราะว่า อิสระนะครับเขาเก่งเรื่องนี้เขาเขามีรถมีรถทัวร์เยอะนะครับอืม ก็ซาร่าของเชฟเทเขา <laughs> โอ้เจ้าจะมาได้ว่าซาร่าผมเนี่ยเดี๋ยวผมฟ้องคุณนะเนี่ย คุณอย่ามาว่าซาร่าผม <laughs> โอ้ยอยากที่ห้องให้ เห็น ตามหาซาร่าอยู่ ท่านผู้ชมถ้า ผมไม่มาเช่าบ้านอยู่ใกล้ๆบ้านเขานะผมจะหัวเราะดังกว่านี้เนี่ยผมเป็นคนที่อึดอัดใจมากแต่ผมพูดอะไรเบาๆ ผมจะบ้าตายน้ำซุปเจ้า นะก็กลัวเขาด่านะท่านผู้ชมครับเนาะก็ขอประทานอภัยนะครับเนาะบ้านข้างเคียงนะครับเนาะผมขออนุญาตใช้เสียงประมาณสี่สิบนาทีอ่ะสี่สิบนาทีแล้วก็ผมก็จะอันนี้ ผมก็จะอันนั้นแล้วเนาะอืมบุญคอมเมนต์มาทั้งพี่เลยประตูแอดอิสระ บ่ได้หยอดน้ำมัน เอารถห้างมาใส่กันเนาะใช่ใช่ซาร่าเท ก็จะซาร่าซาร่าบอกอืมพี่ไพ เอฟ ซี นะครับผม ที พี นะครับเนาะ เออนะครับเนาะ เนี่ยนะครับผมก็ท่านผู้ชม อ่าส่วนตัวผมแล้วนะครับท่านผู้ชมเอ่อก็คือผมเนี่ยนะครับ ผมเชื่อนะครับว่าอิสระนะครับเขามี ไหวพริบนะครับมีไหวพริบเพราะว่าเขาผ่านเรื่องราวเหล่านี้มาได้แล้วนะครับเนาะสวัสดีสกิดข่าวสิบนะครับเนาะเครือข่ายของผมติดตามได้นะครับเนาะช่องสกิดข่าวสิบสีส้มนะครับ อ่านะครับเนาะเขามีไหวพริบเขาสามารถนะครับ วิพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้นะครับแล้วก็ส่วนท่านใดนะครับที่ไม่ได้ไปนะครับเนาะที่ไม่ได้ไปไม่ได้ไปทัวร์กับเขานะครับเนาะ แต่เห็นลุงนงอยู่นะลุงนงแกมีรถ มีพวงมาลัยผมไม่รู้ว่ารถกระบะหรือรถเก๋งนะครับส่วนตัวผมแล้วไม่มีอะไรเลยนะครับท่านแปรก็มีมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ซึ่งลำบากนิดนึงนะครับเนาะสวัสดีพี่มนต์ด้วยครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับเนาะผ่านหน้าจอตรงนี้นะครับเนาะ เอ่อ ขึ้นพลังขึ้นพลังจิตมันเอี่ยมท่านผู้ชมต้องขอประทานอภัยนะครับเนาะ ฝั่งเข้ามาดูยังไม่รู้ว่าเชฟพูดเรื่อง อ๋อวิลาวันนะครับเนาะ เอ่อเชฟได้รถตู้ยังครับ <laughs> โอ้ยนอนต้องมาขี่ใส่ใจผมก็ <laughs> มาขี่ใส่ใจอายแต่คนดี <laughs> พี่ขวัญใจสวัสดีครับผมเป็นกำลังใจขอบพระคุณมากมายนะครับสวัสดีทุกท่านรอบห้องนะครับพี่เบียร์นะครับผม คนนี้รู้ลึกรู้จริงรู้แท้ๆนะครับบอกตรงๆเลยรู้แท้ๆนะครับเนาะก็นะครับท่านผู้ชมเอ่อ ผมเนี่ยนะครับมีโครงการว่าผมจะไปซื้อบ้านเรือนไทยนะครับท่านผู้ชม ตอนที่แรกเขามาปลูก มาปลูกที่แรกๆเนี่ยเขามาหนึ่งล้านกว่าบาทนะครับท่านผู้ชมเฉพาะบ้านนะ นะครับไม่รวมที่ดินด้วยอันนี้นะครับผมก็บนบาน ศาลกล่าวกับเจ้าที่เจ้าทางแล้วถ้าผมถูกเลขนะครับผมจะไปซื้อ บ้านเรือนไทยพร้อมที่ดินนะครับราคา หนึ่งจุดแปด ล้านนะครับท่านผู้ชมนะครับมีบ้านเรือนไทยเรือนเดียวหลังเดียวที่อยู่ใกล้ๆลุงพลนะครับหลายคันหลายคนคงเห็นนะครับผมไปพักหลายครั้งแล้วตรงนั้นท่านผู้ชมนะครับเนาะ มันก็น่าสนท่านผู้ชมแค่ล้านกว่าๆเองท่านผู้ชมอืม อีหลีนะครับเนาะ พี่มนต์จะปล่อยหรือเปล่าเนี่ยนะครับ ปล่อยหรือเปล่าสกิดข่าวสิบสองคุณรายงานตัวหน่อยคุณจะขายหรือไม่ขายเนี่ย โอกาสคุณมาแล้วนะ <laughs> โอกาสมาแล้ว ขายกดหนึ่งไม่ขายกดสอง ตอบไม่ต้องตอบเป็นภาษานั้นตอบเป็นภาษาตัวเลขเราเข้าใจกัน ผมไป ผมไปขับยังก็ยุ่ใส่เราเมื่อกี้เนี่ย